จะไม่ทะเลาะกันใช่ไหม จะไม่ร้องไห้งองแงใช่ไหมอ่ะ promise หน่อย สัญญาก่อน สัญญาแล้วนะ โปเป้ขอไปดูรองเท้าหน่อย นี่เปิดเปิงหมดแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปแล้วต้องให้ลุงซ่อมแล้วนะ
ค่ะ
รองเท้ามันเปิดเปิงหมดแล้วนะ ให้ลุงซ่อมได้ไหมคะ
แต่
แต่งตัวสวยนะ กินขนมมา
ค่ะ
มันไม่ได้ใช้เลยอะสิคะ กาวมันหลุด เอาไปติดกาวนะคะ โอเคไหม ยังใช้ได้ติดกาว
นี่ก็อะไรอะไรอะพี่เปิ้ล
อ๋อ มันที่ใส่คาร์ซีทของลูกไงคะ
ขอชี้ขออยู่อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูไม่เอาอันนี้
หนูไม่เอาอันนั้นเสื้อแล้วทานอะไรคะเนี่ย ทานอะไรคะเนี่ย เอาทานอะไรคะ อือหือทานอะไรคะเนี่ย น้ำแข็งไม่ได้นะ ก้อนใหญ่ๆไม่ได้นะ เอาก้อนเล็กๆ
แล้วคน
คน คน ก้อนเล็กๆ ก้อนเล็กๆ